แต่อาเคียวก็กินอันนี้ได้
เหรอแล้วมันกินแล้วหายเหนื่อยไงคะมันหวานเหรอ
ใช่
อืมเปอติ๊ดกินแล้วหายเหนื่อยเลยเนาะ
ค่ะอันนี้กินได้ไหมนี่
ไหนอะ
มันเป็นสีเขียว
สีเขียวเหรอลองกินดูก็ได้ค่ะ
อันนี้กินไม่ได้
เปอติ๊ดลองกินดูแล้วว่ารสชาติเป็นไงเขียว
โอเค
ไหนยายดูสิ
ๆเอาไปให้ยายดูก็ได้ค่ะ
กินไปแล้วไม่ต้องดูละ
รสชาติปกติ
รสชาติปกติ
แหละแหละ แหละแหละ แหละแหละ
กินใบหม่อนกินใบหม่อนปนขี้มูกเหรอคะ กินพักเดียวเลยเปอติ๊ด เปอติ๊ดกินไม่สนใครเลยอ่ะอากิวพูดด้วยไม่พูดด้วยเลยอ่ะ อร่อยเหรอคะ อร่อยเหรอคะ มันจะอร่อยกว่าเยลลี่หรือเปล่านะ ให้เลือกระหว่างเยลลี่กับลูกหม่อนเอาอะไรคะ
ทุกอย่าง
เอาให้เลือกอย่างเดียวสองอย่างระหว่างเยลลี่กับลูกหม่อนให้เลือกได้อย่างเดียวเอาอะไรคะ ถ้ามีให้เปอติ๊ดกินอย่างเดียวอ่ะ
ลูกหม่อน
เอาลูกหม่อนเลยเหรอ ลูกหม่อนอร่อยกว่าเยลลี่เหรอ โอ้
อยากเอาอีก
หมดแล้ว